สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอและ
สบายดี พบกับ LT Vision ขบวนรถไฟสินค้าไทย ร่วมยินดี เปิดท่าบกท่านาแล้งรถไฟลาวจีน บริษัทขนส่งเอกชนของไทยได้นำสินค้าเข้าขนส่งจากแหลมฉบัง ผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวหนองคาย ไปร่วมพิธีเปิดด่านสากลท่าบกท่านาแล้งสปปลาว รองรับการเปิดการเดินรถไฟลาวจีน ชี้อนาคตนะครับว่าการขนส่งทางรางสดใสแน่นอนครับ เพราะว่าจะช่วยลดต้นทุนการขนส่ง ลดความเสี่ยงของการระบาดของเจ้าเชื้อโควิดครับ และเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ที่สถานีรถไฟหนองคาย เจ้าหน้าที่ศุลกากรหนองคาย แล้วก็เจ้าหน้าที่รถไฟหนองคาย ได้ร่วมกันตรวจปล่อยขบวนรถตู้คอนเทนเนอร์ของบริษัทบางกอกเทอร์มินอลโลจิสติกส์จำกัด ซึ่งได้ขนส่งสินค้าจากแหลมฉบัง ก็คือจากฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับ ไปยังสถานีท่าบกท่านาแล้งสปปลาว เพื่อเข้าร่วมพิธีเปิดด่านสากลท่าบกท่านาแล้ง และร่วมฉลองการเปิดเดินรถไฟลาวจีน โดยทางสปปลาวได้มีพิธีเปิดด่านสากลอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ โดยท่านพันคำวิภาวันนายกรัฐมนตรีแห่งสปปลาวได้เป็นประธาน ซึ่งได้มีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนของสปปลาว และภาคเอกชนของไทยเข้าร่วมพิธีเปิด โดยสินค้าจากไทยที่ส่งออกไปร่วมพิธีเปิดที่สปปลาวนะครับ ก็เป็นวัตถุดิบทางการเกษตร แปรรูปอาหารสัตว์ ได้ขนส่งผ่านบริการทางราง ผ่านสถานีรถไฟหนองคาย สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง อำเภอเมืองหนองคาย มุ่งหน้าสู่สถานีท่านาแล้ง สปปลาว จำนวน สิบสอง แคร่ การเปิดใช้ท่าบกท่านาแล้งเป็น dry port ในครั้งนี้ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในการพัฒนาด้านโลจิสติกส์ในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงให้มีประสิทธิภาพ สามารถขนส่งสินค้าด้วยตู้คอนเทนเนอร์จากไทย ลาว จีน และจากจีน ลาว มาไทยได้ รวมถึงการส่งต่อไปยังประเทศที่สี่ผ่านประเทศไทยด้วยครับ ซึ่งการขนส่งทางรางจะช่วยตอบโจทย์และมาทดแทนปัญหาการขนส่งสินค้าทางเรือและทางบก เช่นความไม่เพียงพอของเรือ หรือระวางสินค้าในการขนส่งทางทะเล และการขนส่งทางถนน ซึ่งมีต้นทุนค่าขนส่งที่สูงกว่า การลดปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนน ยิ่งในช่วงเทศกาลโควิด สิบเก้า ระบาดครับ การลดจำนวนการขนส่งทางรถมาเป็นทางรางก็ช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคได้ อย่างไรก็ตามครับ เมื่อทางลาวมีท่าบกท่านาแล้งเป็นจุดเชื่อมในการขนส่งสินค้าแล้ว ในขณะเดียวกันครับ ภาคเอกชนก็มองว่าต้องการให้รัฐบาลไทยเข้ามาส่งเสริมในการพัฒนาพื้นที่ container yard ลานบรรจุสินค้าในฝั่งจังหวัดหนองคายที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกและการบริหารจัดการด้านการขนส่งทางรางให้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น รองรับการเจริญเติบโตในการขนส่งทางรางให้มากขึ้นในอนาคตครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
เป็นกำลังใจ
สบายด
ให้กันี แน่เด้อ